ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ให้ฟังในเรื่องของหมู่ซึ่งอยู่เป็นผาสุก จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 22 หน้า 150 ข้อ 106 ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไร จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ท่านพระอานนท์ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้า อานนท์ เมื่อภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล ด้วยตนเองแล้ว ไม่กล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่ง อานนท์ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไร จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์ มีอยู่ เมื่อภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว ไม่กล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่งประการหนึ่ง และยังเป็นผู้คอยจ้องดูตนเอง ไม่มัวเพ่งดูคนอื่นอีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไร จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์มีอยู่ เมื่อภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว ไม่กล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่ง เป็นผู้คอยจ้องดูตนเองไม่มัวเพ่งดูคนอื่น และยังเป็นผู้ไม่ปรากฏชื่อเสียง ก็ไม่กระวนกระวายใจ เพราะความไม่ปรากฏชื่อเสียงนั้นอีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นมีอีกหรือไม่ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไร จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์มีอยู่ เมื่อภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว ไม่กล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่ง เป็นผู้คอยจ้องดูตนเองไม่มัวเพ่งดูคนอื่น เป็นผู้ยังไม่ปรากฏชื่อเสียง ก็ไม่กระวนกระวายใจ เพราะความไม่ปรากฏชื่อเสียงนั้น และยังเป็นผู้ได้ตามต้องการ ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งฌานทั้งสี่ อันเป็นธรรมเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม อีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้ จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปริยายอื่นยังมีอีกหรือไม่ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างไรจึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์มีอยู่ เมื่อภิกขุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลด้วยตนเองแล้ว ไม่กล่าวข่มผู้อื่นด้วยศีลอันยิ่ง เป็นผู้คอยจ้องดูตนเองไม่มัวเพ่งดูคนอื่น เป็นผู้ยังไม่ปรากฏชื่อเสียง ก็ไม่กระวนกระวายใจ เพราะความไม่ปรากฏชื่อเสียงนั้น เป็นผู้ได้ตามต้องการได้ไม่ยากได้ไม่ลำบาก ซึ่งฌานทั้งสี่ อันเป็นธรรมเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม และยังเป็นผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรม เข้าถึงแล้วแลอยู่ อีกประการหนึ่ง อานนท์ ภิกขุสงฆ์อยู่ด้วยอาการอย่างนี้จึงชื่อว่าอยู่เป็นผาสุก อานนท์ เรากล่าวว่าทำเครื่องอยู่ผาสุกอื่น ซึ่งสูงกว่าหรือปราณีตกว่า ทำเครื่องอยู่ผาสุกนี้หามีไม่เลย